โยเซฟ อย่างน้อยเจ้าก็ได้พยายามแล้ว
เออ
เบธเลแฮมอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะ ข้าเดินได้เหมือนคนปกติ เห็นไหม ไม่อุ้ยอ้ายเลย
<laughs> ให้เจ้านั่งบนหลังฮาเนลดีกว่านะ กว่าจะไปถึงเบธเลเฮมต้องใช้เวลา5 วันข้าจะไม่เสี่ยงพาเจ้าเดินผ่านแคว้นสมาเรียแน่
พระเจ้าจะคุ้มครองเราโยเซฟ
เฮ้ยไม่มีกองคาราวานออกจากนาซาเรตเลย เอลีอาซาบอกให้ไปรวมกับกองคาราวานในทิเบเรียสจะใช้เวลาเดินทางเท่ากับไปเยรูซาเล็ม
เยรูซาเล็มเชียวเหรอ
จากที่นั่นก็เดินทางต่ออีกครึ่งวันเพื่อไปเบธเลเฮม
ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว จะต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมทีเดียว
ไปกันได้แล้ว
ขอรับ
ไปทางนั้น
ย่าย่า ย่า
ในที่สุดพระสัญญาเรื่องพระผู้ช่วยให้รอดพ้นสำหรับประชากรของพระเจ้าก็อยู่บนเส้นทางของพระองค์แล้ว
เหรอ ฮะ
โยเซฟได้โปรดให้ข้าเดินเองเถอะข้าสัญญาว่าเราจะไปได้เร็วกว่านี้ดูสิเราไปไม่ทันแล้วนะ
เจ้ายังรู้สึกมึนศีรษะไหม
ถ้าเจ้าให้ข้าเดินเองข้าจะรู้สึกดีมากกว่านี้ ได้โปรด
เอาละ ให้เจ้าเดินไปถึงที่ราบนั่นเท่านั้นนะ
ขอบคุณ
หากเจ้าได้ยินเสียงหินตกลงมาเหนือศีรษะของเจ้าล่ะ
ข้าจะระวังโยเซฟถ้าข้าได้ยินเสียงก้อนหินเลื่อนตกลงมาข้าจะหลบที่กำแพง เร็วสิคนอืดอาดเจ้าอยากให้คนท้องเดินชนะเจ้าเหรอ
<laughs> แต่ถ้าเจ้าหกล้มมันจะทำให้เราต้องเหนื่อยเป็น2 เท่าเลยนะกว่าจะผ่านทางแบบนี้ได้นะ
<laughs>
เอาละฮาเนลข้ามาแล้ว